Oh my God!
มาที่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
It's very, it's very hot, and I happy and the children and I hope.
อัน เอาอีนี่ไปเก็บก่อนได้ป่ะเนี่ย โอ้ยหัวนายแต่เนาะ
เอายังยังอยู่บ่ไอ้พูดยังยังอยู่ดี
เจ้าว่ามันมันมันไปแล้วยังยังอยู่เนี่ยเนาะ
มันไปน้ำอันน้ำถ่วมน้ำปางน้ำยังไปแล้ว
อ๋อ ยัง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 
ยัง
ครับ
ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่เพื่อที่จะอยากให้ทุกคนแบบว่า happy แล้วก็สร้าง
ยังบ่เศร้าอีกยังบ่เศร้าอีก
สร้างความสุขที่จริงหนูนะได้อธิษฐานสาธุเด้อ
สาธุว่า
สาธุว่าวันหนึ่งถ้าเรามีวาสนาต่อกันและกัน ขอให้พลังสออนกับผู้ใหญ่บ้านเฟลโตเกียวมิวสิก
ครับ
ได้มาแบบว่า
พูดธรรมดา
เดี๋ยวทุกคนทางบ้านได้เข้าใจ อยากจะให้มันเล่น together
อ่า
เพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมไทย
ครับ
ให้ทุกคนได้แบบว่า
บอกธรรมดาเนี่ยพ่อเนี่ย ว่าธรรมดาวันนี้กำลังกำลังจะบอกว่า
ครับ
โอ้ได้มาเห็นความตั้งใจของบอสบิ๊กแล้วก็น้องๆโตเกียวนี่มาฮอดนี่เพิ่นซ้อมตั้งแต่ ผมมาฮอดตีสามเนาะผมมาฮอดนี่ตีสาม
ฮะ
ตีสามประเทศไหนครับ
ตีสามประเทศได้แล้วเพิ่นยังซ้อมกันอยู่ไหมครับ
อ๋อ
เออเพิ่นก็บอกว่าไปฮับเออเพิ่นก็ไปฮับ ก็มันบ่แม่นจังที่คิดกับมืออื่นถ้าเบิ่งเอาแต่ว่าเอาอย่างไปฮับ
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
มันต้องรอติดตามนะครับ
ในคลิปวิดีโอมืออื่น
ใช่เพราะว่าเราเหนื่อยมากเราเพิ่งเดินทางมาจาก แอล เอ
อ่า
เพื่อที่จะมาคอร์เคียน
อยากอยากอยากฟังเสียงคนนั้นนะครับคนข้างหลังนะครับ
เดี๋ยว
คนเสื้อดำนี่พูดเยอะไปแล้ว
เดี๋ยวพูดนี้ได้ฟังเดี๋ยวพูดนี้ได้ฟังแน่ๆ
ฮะฮะ
เดี๋ยวพูดนี้ได้ฟัง
ได้ได้อะไรนะฮะ
วันนี้ยูจะไม่ส พูดนี้จะได้ฟังเพราะๆกัน
พอพอพร้อมพร้อมกัน
ใช่ลีค่ะ
นี่คือความยิ่งใหญ่แล้วก็ในในการที่เล่นโปงล่างมโนราเนาะ
ใช่ ครับ
เฮ็ด